ทรัพย์มือสองต้อง SAM อาคารพาณิชย์ห้องมุมย่านสี่แยกรวมโชคในเมืองเชียงใหม่โครงการออนสิรินบิสซิเนสเซ็นเตอร์รหัสทรัพย์ 8Z7325 อาคารพาณิชย์ 4 ชั้นเนื้อที่ 18 ตารางวา หน้ากว้างติดถนน 4 เมตร ยาวลึกสุด 18 เมตร ขนาด 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ทำเลดีติดถนน 2 ด้าน ถนนภายในโครงการกว้างขวางมีพื้นที่รองรับการจอดรถได้อย่างเพียงพอ พร้อมเจ้าหน้าที่ดูแลความสะอาดภายในโครงการ ชั้น 1 และชั้น 2 โถงกว้าง พร้อมกระจกรอบด้าน ทำให้ภายในสว่าง โปร่ง โล่ง มีห้องน้ำส่วนกลาง พื้นที่ด้านหลังอาคารสามารถต่อเติมเป็นครัวหรือพื้นที่ซักล้างได้ ชั้น 3 มีพื้นที่ห้องโถงที่มีกระจกมีห้อง 1 ห้องและห้องน้ำส่วนกลาง ชั้น 4 มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ พร้อมกับโซนระเบียงด้านหน้าอาคาร ปรับเป็นโซนสำหรับพักอาศัยหรือว่าห้องทำงานได้อย่างลงตัว สามารถตกแต่งเป็นพื้นที่อยู่อาศัยหรือต่อยอดเป็นธุรกิจอื่น ๆ ได้อย่างหลากหลาย ทรัพย์ตั้งอยู่ย่านสี่แยกรวมโชค ใกล้สี่แยกรวมโชคมีชัย บนถนนสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี สามารถเชื่อมต่อกับถนนเชียงใหม่พร้าวเพื่อไปยังจังหวัดลำพูน และยังเชื่อมต่อถนนเชียงใหม่ลำปาง เพื่อมุ่งหน้าไปยังจังหวัดลำปางได้อีกด้วย สถานที่ใกล้เคียงได้แก่ โรงพยาบาลเทพปัญญา ห้างโลตัสสาขารวมโชค เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ ตลาดมีโชคพลาซ่า เมญ่าไลฟ์สโตร์มอลล์สำหรับใครที่กำลังมองหาทรัพย์มือสองดูรายละเอียดทรัพย์เพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ สนใจนัดชมทรัพย์ติดต่อ SAM ได้ที่ Line @samline www.sam.or.th หรือโทร 1443 ทรัพย์มือสองต้อง SAM